โควิดทำให้เรารู้สึกว่า ทำไมเราถึงต้องเก็บเงินเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะต้องเบรกการทำงานอาจจะต้องมีเงินสำรองต่างๆนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าการเก็บก็ดีแต่ว่าอันนี้ส่วนตัวนะรู้สึกว่าการไม่ใช่การเก็บทั้งหมดจริงๆแล้วเราอาจจะต้องเลือกที่จะใช้จ่ายแต่สมมุติ คือเงี้ยผมอยากให้ทุกคนมองว่า พอมีโควิดหรือพอมีวิกฤตต่างๆเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยทุกคนหยุดใช้เงินไม่ได้สำหรับผมนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่าลืม การจับจ่ายใช้สอยมันเป็นเรื่อง ในธุรกิจเนาะการที่เราขาดการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันเท่ากับว่าสุดท้ายแล้ว ยิ่งเวลามันมีวิกฤตเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมพอเศรษฐกิจไม่ดีเรายิ่งไม่จับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจไม่ได้ดีขึ้นนะฮะเศรษฐกิจยิ่งแย่ลงเข้าไปอีกเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วอ่ะอยากให้ทุกคนเชื่อในตัวเองก่อนว่าเฮ้ยหนึ่งถ้าคุณยังไม่ได้ตกงานคุณยังหา อินคัมของตัวเองได้เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งคือเก็บหนึ่งส่วนแล้วอีกส่วนหนึ่งอ่ะจับจ่ายใช้สอยแต่ผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนสุรุ่ยสุร่ายนะครับ มันคือการที่เมื่อรู้ว่าสถานการณ์มันไม่ปกติคุณจะต้องมีเซนส์หรือว่าใช้ความคิดในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเช่นอะไรก็ตามที่สุรุ่ยสุร่ายหยุดไม่จำเป็นหยุดใช้วิจารณญาณในการ เลือกของที่ตัวเองจะซื้อเยอะๆแล้วก็ เอาที่ของที่มันเป็นประโยชน์และจำเป็นกับเราอะครับแล้วผมรู้สึกว่า ยิ่งถ้าเป็นของที่ต่อยอดได้จะดีมากถ้ามีโอกาสก็ลองหาการ ลงทุนลองศึกษาก่อนก็ได้ครับ